โดมินิค โซโบส์ซไล กองกลางของลิเวอร์พูล ออกโรงส่งคำเตือนไปถึงอาร์เซนอล ก่อนที่ทั้งสองทีมจะลงดวลกันคืนนี้ มิดฟิลด์ทีมชาติฮังการี เคยยิงฟรีคิกสุดสวยใส่เดอะกันเนอร์สที่แอนฟิลด์เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นหนึ่งในเพียง2เกมที่อาร์เซนอลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกแพ้ในฤดูกาลนี้ แม้ลิเวอร์พูลจะเป็นฝ่ายคว้าชัยในเกมดังกล่าว แต่ปัจจุบันพวกเขายังตามหลังอาร์เซนอลถึง 14 คะแนนในตารางพรีเมียร์ลีก และแทบไม่มีโอกาสลุ้นแชมป์ หลังอาร์เซนอล แอสตันวิลล่า และแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำผลงานฉีกหนีขึ้นไป อย่างไรก็ตาม ในการให้สัมภาษณ์กับ Sky Sports โซโบโซไลยังคงเชื่อมั่นในทีมของตัวเอง แม้ว่าบรรดาการคาดการณ์จะมองว่าอาร์เซนอลมีโอกาสเก็บชัยชนะได้ไม่ยากก็ตาม มันยังอีกไกล พรีเมียร์ลีกไม่ใช่ลีกที่ง่าย คุณไม่สามารถคว้าแชมป์ได้ตั้งแต่เดือนมกราคม โซโบโซไลกล่าว ดังนั้นผมไม่คิดว่าเรากำลังเล่นกับทีมแชมป์ แต่พวกเขาต่างหากที่กำลังเล่นกับทีมแชมป์ และผมคิดว่าพวกเขาเองก็รู้เรื่องนี้ดี เช่นเดียวกับพวกเรา แน่นอนว่าอาร์เซนอลคือหนึ่งในทีมเต็งของฤดูกาลนี้ เป็นทีมที่น่าทึ่ง มีนักเตะที่ดีมาก แต่เราก็ไม่ควรมองข้ามแมนเชสเตอร์ซิตี้และแอสตันวิลล่าที่กำลังทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเช่นกัน
หากใครชอบใจหรืออยากสนับสนุนเพจตัวน้อยๆของเรา ฝากกดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ กับเพจเชียร์หงส์แล้วไง ใครไม่เชียร์ พวกเราเชียร์ ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ พวกเราก็ยังเชียร์ และให้กำลังใจกันต่อไป